เธอจะทำให้ฉันขายหน้าอีกสักกี่ครั้ง ฉันว่าเราเลิกกันเถอะบีม เลิกกับเดี่ยวปุ๊บ ก็มีใหม่ทันทีเลยเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เดี๋ยวกำลังเข้าใจผิด
พอที
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย
ชู้ก็อยู่ส่วนชู้ อย่ามายุ่ง ผู้หญิงอย่างเธอ ก็สมควรแล้วที่ถูกฉันบอกเลิก
ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน เชิญคุณเดี่ยวกับคุณบีม present งานกันได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปเลยบีม
สวัสดีค่ะ
คุณพาครับ ผมขอตัวสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
นี่เลย
อะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวดึงบีมออกมาทำไม บีมกำลัง present งานอยู่นะ
นี่บีม ทำไมไม่รู้จักเช็คตัวเองให้ดีก่อนออกจากบ้านฮะ
เช็คอะไรเดียว บีมก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยเหรอ เนี่ยเหรอ เรียบร้อยของเธอ
เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้ว ทำไงดีเนี่ย ไม่ได้เตรียมผ้าอนามัยมาด้วย
บีม ถ้าฉันไม่ได้งานนี้ ฉันเล่นเธอแน่
แต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะ มันไม่เกี่ยวกันหรอกเดียว
จะไม่เกี่ยวได้ยังไง เธอจะทำให้ฉันขายหน้าอีกสักกี่ครั้ง เธอถึงจะพอใจฮะ
เดียว
พอกันที ฉันว่าเราเลิกกันเถอะบีม
ไม่นะเดียว เรื่องแค่นี้เองถึงจะต้องเลิกกันเลยเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้ เธอก็รู้ว่าฉันคาดหวังงานนี้ไว้มากแค่ไหน และฉันจะไม่รอให้เธอฉีกหน้าไปมากกว่านี้หรอก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมเห็นกระโปรงคุณเปื้อน ก็เลยเอาสูทมาผูกให้
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วนี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
ฉันมา present งานกับแฟน แต่พอดีฉันเป็น
แล้วทำไมคุณไม่เข้าไป present งานต่อล่ะครับ
คงเข้าไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขา บอกเลิกฉันแล้ว ฉันคงต้องไปหางานใหม่
และทั้งหมดนี่ก็คือผลงานที่ผมจะนำเสนอคุณฟ้าในวันนี้ครับ
อืม ฟ้าว่างานที่คุณเดี่ยวเสนอมาน่าสนใจมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ บีม
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณเดี่ยว
เปล่าครับคุณฟ้า เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อะไรกันบีม เลิกกับเดี่ยวปุ๊บก็มีใหม่ทันทีเลยเหรอ
ไม่ใช่นะเดี่ยว
หรือว่า ไอ้นี่มันเป็นชู้ของเธอมาตลอด ใช่ไหม
เดี๋ยว มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เดี๋ยวกำลังเข้าใจผิด
พอกันที ผู้หญิงอย่างเธอก็สมควรแล้วที่ถูกฉันบอกเลิก
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย ทิ้งผู้หญิงที่ลำบากกันมา พอมีโอกาสจะได้งาน มีเงิน ก็หาเรื่องบอกเลิกผู้หญิง
แล้วมาทำไม มันเรื่องอะไรของแก ชู้ก็อยู่ส่วนชู้ อย่ามายุ่ง เข้าใจไหม
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เราเลิกกันไปแล้วนะเดี่ยว ออกไปจากชีวิตฉันเถอะ
เห็นว่าวันนี้กำลังจะได้งานนะเลยไม่อยากมีเรื่อง แล้วก็อย่าให้ฉันเห็นหน้าอีก ไอ้ชูหน้าจืด อ๋อ แล้วอีกอย่าง ของเก่าๆเน่าๆที่ฉันไม่เอา ถ้านายอยากได้ ก็เอาไปเถอะ
คุณ คุณขึ้นไป present งานต่อเลยครับ เชื่อผม
ก็ได้ค่ะ
ฟ้าว่างานที่คุณเดี่ยวเสนอมาท่านประธานต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษที่ให้รอนะคะ คุณฟ้า
บีม
ไม่เป็นไรค่ะคุณบีม เชิญค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณฟ้า ผมเลิกกับเขาแล้ว ตอนนี้ถือว่าเขาเป็นคนนอก ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนี้อีกต่อไป คุณฟ้าไล่เขาออกไปได้เลยนะครับ
คุณนั่นแหละที่ต้องออกไป
นาย
ไอชูหน้าจืด แกเข้ามาในนี้ได้ไง
แล้วทำไมผมจะเข้ามาไม่ได้ล่ะครับ
นาย นี่มันห้องประชุมนะ คนนอกเข้ามาไม่ได้
ไอหมอนี่แหละครับคุณฟ้า มันเป็นชู้กับแฟนผม เลยเป็นสาเหตุที่ผมต้องเลิกกับบีมครับ
ฉันว่าไม่ใช่อย่างที่คุณเดี่ยวคิดหรอกค่ะ
จริงๆนะครับ มันเป็นชู้ของบีมจริง
คุณเดี่ยวคงเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ เพราะนี่คือ คุณจิรายุ เจ้าของโครงการประธานบริษัทเราค่ะ
อะไรนะครับ เจ้าของโครงการ ประธานบริษัท
ใช่ค่ะ
คุณฟ้าครับ ผมขอยกงานทั้งหมดให้กับคุณบีม คุณฟ้าเปิดบริษัทใหม่ให้คุณบีมได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะท่านประธาน
ส่วนเรื่องคนงาน ถ้าขาดเหลืออะไร บอกผมได้เลยนะครับ ผมช่วยเต็มที่
ขอบคุณมากนะคะ ฉันดีใจมากๆเลย ไม่คิดว่าจะได้งานนี้
ฝากด้วยนะคุณฟ้า
ค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
บีม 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 ผมขอโทษ เรากลับมาคืนดีกันนะ ผมไม่อยากเสียคุณไป ผมรักคุณนะบีม
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้ฉันกำลังจะมีชีวิตใหม่ มีงานที่ดี โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคุณอีกต่อไป ขอตัวนะคะ
บีม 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 ไม่น่าเลยเรา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอ